สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2565 สำหรับดวงคนที่เกิดวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันพฤหัสบดีค่ะวันนี้การติดต่อประสานงานได้ผลดีนะแล้วก็ยังเหมาะกับในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่หรือสิ่งใหม่ๆด้วยเช่นกันสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของบริวารที่อาจจะสับเพร่าพลั้งเผลอทำให้เราเดือดร้อนได้สำหรับดวงคนที่เกิดวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์ การงานวันนี้อาจจะมีการติดขัดล่าช้าบ้างงานอาจจะถูกตีกลับมาให้เราต้องแก้ไขแต่ดวงคุณเนี่ยโชคดีในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ในเรื่องของการเงินสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีน้ำตาลสีฟ้าแล้วก็สีเขียวอ่อนที่จะเสริมพลังงานในเรื่องของความคิดทำให้คุณดูหนักแน่นคนรอบข้างจะให้ความเกรงอกเกรงใจให้ความเชื่อถือแล้วเครื่องประดับนำโชควันนี้จะเป็นนิลเป็นหยกหรือเครื่องประดับที่เป็นสามกษัตริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะสักการะบูชาเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลในรอบสัปดาห์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่สวงพระแม่ลักษมีแล้วก็องค์พระราหู คนที่เกิดในเดือนมีนาคมหรือเกิดในวันนี้และเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดขอให้เน้นไปในเรื่องของการสร้างถาวรวัตถุเช่นโบสถ์สถานปฏิบัติธรรมหรือสมทบทุนสร้างพระประธานอันที่ส่งตรงนี้จะทำให้วิถีชีวิตเราค่ะมีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีหรือในเรื่องของฐานะก็ดี ส่วนอาหารที่จะทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือเลี้ยงพระก็ดีขอให้มีฟักหรือฟักทองอยู่ในอาหารอันนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้การงานเรามีความเติบโตแล้วก็การเงินเรามีความเพิ่มพูนด้วยเช่นกัน มาดูกันสักนิดว่าตัวเลขที่วางไว้เมื่อวานเป็นอย่างไรบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 796 แล้วก็ 90 รอบนี้ตัวในเลข 6 เข้ามาในหลักหน่วยบนแล้วก็ยังเข้ามา2ตัวบนของชุดจับคู่ก็คือเลข 69 แต่ตรงนี้เป็นตัวกลับสำหรับในรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 074 แล้วก็ 68 รอบนี้ตัวเน้นเลข 0 เข้ามาในหลักร้อยอันนี้ก็เป็นของสายวิ่งกันไปส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 761 แล้วก็ 60 รอบนี้ตัวเน้นเลข 1 เข้ามาในหลักหน่วยบนแล้วก็ในชุดวินก็ยังเข้ามา2ตัวบนคือเลข 6 แล้วก็เลข 1 นอกจากนี้ก็ยังเข้ามา2ตัวล่างด้วยก็คือเลข 6 และเลข 0 มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2565 ในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 1 เลข 7 เลข 9 เลข 5 เลข 0 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 1 สำหรับชุดจับคู่ 32 34 36 38 21 41 61 แล้วก็ 81 ส่วนในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 6 เลข 1 เลข 7 เลข 9 เลข 3 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 6 สำหรับชุดจับคู่ 4 5 4 8 4 0 4 2 5 6 8 6 0 6 2 6 มาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 7 เลข 9 เลข 3 เลข 2 เลข 5 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 7 สำหรับชุดจับคู่ 4 0 4 1 4 6 4 8 0 7 1 7 6 7 แล้วก็ 87 ที่บอกมาทั้งหมดนี้เป็น ทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคมเลย ทุกท่านอย่าลืมนะคะอาจารย์รักษณ์มักจะบอกทุกท่านเสมอว่าการทำบุญหรือการให้ทานนะคะจะเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดมือข้อสำคัญนะเวลาเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่จะมีคนเข้ามาอุปการะเข้ามาช่วยเหลือเราอย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียว พรุ่งนี้ค่ะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทาง cme.me เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงโชคดีแล้วรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ